สวัสดีครับ ที่นี่เชียงใหม่นะครับ อำเภอแม่เหียด อันนี้ให้ดูบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ประมาณบ่าย 3:45 นาทีประมาณนี้นะครับ ให้ดูสังเกตท้องฟ้าขาวๆเนี่ยนะครับ เป็น หมอก ควันไฟนะครับ มันไม่ใช่เป็น หมอกอากาศหนาวหรือ เป็นละอองน้ำนะครับ มันเป็น ฟันที่เกิดจากการเผาป่านะครับ นี่ขนาดว่าบ่าย 3 โมงนะครับ แสงแดดมันยังส่องลงมาพื้นไม่ได้เลยนะครับ เพราะมันปกคลุมไปด้วย ฟันไอควันไฟเนี่ยครับ เนี่ยเต็มไปหมดเลยขาวโพลนไปหมดเลยนะครับ เนี่ย บรรยากาศมันเหมือน เย็นมากแล้วนะ แต่นี่มันยังเพิ่งบ่าย 3 โมงกว่าเอง เนี่ย อันนี้ผมมาเทสไมค์ด้วยนะ ได้ไมค์ ไอว่ามือสองมาใหม่ มันเป็นไมค์รุ่นเก่านะครับ เดี๋ยวดูเทสดูว่าเสียงไมค์มันดีไหมนะครับ ได้ยินชัดเจนไหม เนี่ยครับ ไอ้ที่เป็นภูเขาขึ้นไปเนี่ย ปกติแล้วจะมองเห็น เจดีย์พระธาตุของดอยสุเทพนะครับ แต่ตอนนี้มองไม่เห็นเลย มองไม่เห็นเลย เพราะว่ามัน เป็น ควันสีขาวเต็มไปหมดเลย ความรู้สึกนะครับ มันก็เข้ามาใน ห้องเลยนะ นี่ผมอยู่ชั้น 3 นะ อยู่อพาร์ตเมนต์ ความรู้สึกมันก็เข้ามาในห้องเลย มันเหมือน กลิ่นขี้เถ้าอ่ะ สภาพตอนนี้เหมือนกลิ่นขี้เถ้าอ่ะ มันดูเครื่องบินบินผ่านนะ แทบมองไม่เห็นเลยนะเนี่ย ตรงนี้มันจะติดสนามบินด้วยครับ พอติดสนามบินก็จะมีเสียงของเครื่องบินมาด้วย วันนี้ วันที่ 12 นะครับ มีนาประมาณบ่าย 3:45 50 นาทีแล้วมั้งตอนนี้ครับ มันไม่ค่อยมีแสงส่องมาที่พื้นเท่าไหร่นะครับมัน ควันมัน ค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวให้ดูด้านล่าง เนี่ย แสงมันไม่ส่องมานะ เนี่ยแสงมันไม่ส่องมาที่พื้นอ่ะ ข้างบนไม่ใช่ก้อนเมฆนะ แสงมันไม่ส่องมา เนี่ยแม่น้ำปกคลุมไปด้วย ควันไฟนะครับ ตอนนี้เห็นว่า บรรยากาศ PM 2.5 ที่ดึง ติดอันดับโลกมา 5 วันแล้วมั้งครับ โอเคครับ จบเท่านี้นะครับ เป็นการลองไมค์แล้วก็ให้ดูบรรยากาศ ที่พักอาศัยนะครับ